เป็นอะไรใช่หรอไม่สบาย
ใช่ครับ
จะไปหาหมอ
เรียบร้อยแล้วครับ
โหงานหนัก
อ๋อไม่ไม่มีครับ
ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
นิดหน่อยครับผมเป็นเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเป็นไข้
ไม่ค่อยได้พักผ่อน
ไม่หรอกครับก็ทำงานบางทีถึงเช้าด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมจะถามถึง feedback ทาเคชิทาเคชิอ่า
ครับผม
คนชื่นชอบ
ครับ
รู้สึกไงบ้าง โอ้มอง
ครับก็คนชื่นชอบทาเคชิก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ชอบละคร รอยรักเพราะว่าทีมงานเราก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่แล้วครับแล้วก็ไปถ่ายกันถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเราก็ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้
หายเหนื่อยไหมครับโอ้
หายเหนื่อยครับก็ฟัง feedback เจอคนที่เขาดูแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยก็หายเหนื่อยครับ
เห็นคนจับจิ้นกับณเดชน์ด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ก็รู้สึกแปลกๆนิดๆครับเพราะว่าเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็จะอาศัยบีบก้นกันบ้างเพื่อให้เข้ากับกระแสครับ
โอเคแล้วเขาเขาฉากหวานกับแต้วมีคงมีเขินไหมคะว่าฉากหวานหวานมาก
ไม่ครับก็ผมกับแต้วก็เคยร่วมงานกันมาก่อนก็สนิทกันเหมือนเพื่อนเหมือนเหมือนเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออเห็นมีฉากอาบน้ำด้วยเขินไหม
ไม่เขินครับหนาวครับ
อ๋อ
เรื่องเรื่องนี้ชวนเพื่อนทุกคนดูไหมคะเรื่องเนี้ย
ชวนครับชวนทุกคนครับ
จันจิได้ดูไหมคะ
ครับ
จันจิได้ดูไหม
ได้ดูครับได้ดูได้ดู
เออเพราะว่า
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
เขาก็โอเคครับ happy ดี
เขามีแซวโอไหม
ก็ไม่นะครับครับผม
โอเคช่วงนี้หัวใจดีนะ
happy ดีครับ
happy happy <laughs> มีคนคุยพิเศษไหม
ไม่มีครับผมก็ทำงานนี่แหละครับ
ไม่อยากมียังไม่อยากมีตอนนี้
ยังไม่ยังไม่มียังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
จันจิก็แค่เพื่อนเป็นเพื่อน
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้เริ่มเลยครับยังไม่ได้เตรียม
เรามีแขกรับเชิญพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมคะโอ
ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ครับเพราะว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทำงาน
บอกได้ไหมว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือยังไง
ยังบอกไม่ได้จริงๆครับก็น่าจะเป็นผู้ชายนี่แหละครับ
เห็นว่าซ้อมหนักเลยปะ
ครับ ครับ
ซ้อมหนัก
ตอนนี้ยังยังไม่ได้มีโอกาสเริ่มครับแต่เร็วๆนี้ครับ
แฟนแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างคะ
นะครับเขาก็อยากดูอะไรเงี้ยครับเขาก็รอจะแบบรีบจองตั๋วอะไรเงี้ยครับ
เขาอยากเห็นอะไรได้ถามเขาบ้าง
ก็เขาก็อยากเห็นอะไรสนุกสนุกแปลกๆใหม่ๆนะครับผมว่าผมคาดเอาอะครับก็คิดว่าเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้อง
เห็นว่ามีแฟนคลับต่างชาติลงทุนซื้อตั๋วแบบเหมามาดูโอ้เลย
ก็รู้สึกเออก็ก็ดีใจครับถ้าเขาเขาได้มาได้มาดูด้วยอะไรเงี้ยก็คงดี
เขามาหาบ่อยไหมคะ
เราก็มีมาบ้างเรื่อยๆครับบางทีก็เป็นแฟนคลับฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเขาก็มา
อันนี้มีฐานฐานเพิ่มมาจากเดิมบ้างไหมคะจากเมื่อปี
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเขาได้ข่าวก่อนหรือว่าเขาทราบข่าวหรือมีอะไรที่แปลเป็นข่าวสารแปลไปบ้างเขาเขาก็จะรับทราบเขาก็จะมา